จ้าก็จะมารีวิวนะคะ การทำดอกจอกตอนแรกก็จุ่มน้ำจุ่มผ้าเช็ดชูก่อน แล้วก็ไปจุ่มแป้ง จุ่มเกือบมิดนะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปอย่างนี้ค่ะ จุ่มไว้พักหนึ่งแล้วมันก็จะถอดออกได้นะคะ แค่นี้แหละจะถอดได้แล้ว และอันที่เราเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ก็หลายคนสงสัยว่า มันโค้งได้ยังไงใช่ไหมคะ เราตักขึ้นมาปุ๊บนะคะ ตักขึ้นมาเราจะมีถ้วยเล็กๆอยู่แบบนี้ เราก็มาวางบนถ้วยอย่างนี้ค่ะ และเสร็จแล้วนะคะ เพื่อมันเย็นปุ๊บมันก็จะแข็งตัว แล้วมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ โค้งได้รูปนะคะ ก็สวยงาม ถ้วยนี้นะคะ ดูเอาไว้ว่าเราเอาไว้ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูหนึ่งทีนะคะ ก็อันดับแรกเราเอาพิมพ์จุ่มให้ร้อนปุ๊บเราก็เอาไปซับในเช็ดชู่นะคะ เราก็เอามาจุ่มแป้ง ให้เกือบมิดนะคะ ไม่ต้องมิด เพราะว่าถ้ามิดแล้วมันจะ ออกไม่ได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถอดออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ และดอกที่เราจุ่มทิ้งไว้อะค่ะ มันก็จะเริ่มเหลือง ถ้าเราอยากให้ดอกบานๆเราก็ ยกขึ้นแบบนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้มันแบบเป็นดอกสวย เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ร้อนตอนนี้